สวัสดีครับผมอยู่กับคุณคิดเพจพามครับนี่วันนี้เราจะพาสามหนุ่มโสดไปกินข้าวกรุงเทพเลยของข้าวของหวานของอร่อยครบหมด
เฮ้ย อารมณ์ไหนวะ
อารมณ์ดี
คือมึงจะพาไปกินทั่วกรุงเทพเลย
กรุงเทพเลยถามว่าใครเลี้ยง
ใครเลี้ยงใครเลี้ยงใครเลี้ยง
ไอคนใส่แว่นไง
อะไรวะ
ไอคนใส่แว่นนะเบิร์ตต้องเลี้ยงผมอยู่แล้ว
ใครวะ อ่ะร้านแรกร้านอะไร
ไม่บอกบอกไม่ได้เป็นความลับ
เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ห้วยขวางแล้วนี่
ห้วยหน้าห้วยไหน
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอห้วยขวางมันมีที่มาไงวะพี่เก๋
ที่มาคือก่อนหน้าเนี้ยมันจะมีคนอีสานสองคนเว้ยเขาไม่ถูกกันเขาตั้งร้านติดกันเลย
เออ อืม
มีวันหนึ่งไอ้นี่ร้านขายเสื้อผ้าฮะเขาก็เอาราวมาตั้ง
เออ
ร้านขายเสื้อผ้าอีสานด้วยเหรอ
ไอ้ แล้วไอ้นี่หลักขายรองเท้า
อืม
ไอ้นั่นก็รองเท้าเฟี้ยงไปเฮ้ยไอ้นั่นก็เฮ้ยเฟี้ยงมาทำไมเฟี้ยงทำอย่างน่ะแม่ตีแม่มึงวะ
อ่า
เอาบ่มึงเอาบ่เอาบ่ก็มึงตั้งราวมาขวางหน้าร้านกูเนี่ย
อ๋อ
ก็เลยว่าอ๋อเนี่ยที่มาห้วยขวาง
อ๋อห้วยขวางอ่ะ
ห้วยขวาง
ห้วยขวางกูเนี่ย
ห้วย
อ๋อเฮ้ยนี่มันอยู่ ไชน่าทาวน์นี่
ใช่เรากำลังจะไปชัยนาทาว
ถิ่นมึงเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
เฮ้ยมันมีประวัติไงว่าไชน่าทาวน์อ่ะ
คือชัยนาทาวเนี่ยไอ้ชัยอ่ะมันเป็นลูกเกิดในโรงงิ้ว
อ๋อ
ผมเล่นงิ้วมันแต่งหน้าเขาพอมันแต่งหน้าเขาใช่ไหมเล่นงิ้วเสร็จคงตกมือมันกลับไปล้างหน้า
อ่า อ่า
ล้างหน้าไม่ออกล้างออกครึ่งเดียว
ล้างไม่ออกอ๋อ
จากสีขาวแล้วกลายเป็นสีเทา
คนมันเลยเรียกว่าไอ้ชัยหน้าเทา
ใช่ชัยนาทาว
อ๋อ เอาจะถึงหรือยังเนี่ยจะพากูกินอะไรก็ไม่บอก
นี่เลยมื้อแรกนี่หนักๆเลยผมบอกให้บะหมี่จับกัง
มีจักกัง
มันมีที่มาไง
ที่มาของว่ามีจักกังอะไร
อ่า
ไอ้กังเป็นนักโทษ
อ่า
สมัยนั้นก็มีตำรวจนะตำรวจเขาไม่มีเทคโนโลยี
อ๋อมันมีคนนี้มันชื่อกัง
ชื่อไอ้กังไอ้กังนี่ชอบปล้นแถวเยาวราช
แล้วไง มันเป็นเพื่อนกับไอ้ชัยหน้าเทาป่ะ
เพื่อนกัน
อ๋อไอ้ชัยหน้า
ไอ้ชัยมันเล่นงิ้วเสร็จมันเลยจ้างไอ้กังน่ะไปปล้นเพื่อหาค่าโฟมล้างหน้า
อ่า
<laughs> ไอ้กังน่ะมันโมโหมันเป็นเด็กแถววัดมังกรเขาเรียกกันว่าไอ้กังท่ามังกร
ผมล้างหน้าเลย
อ่า
ไอ้กังก็ไล่ปล้นค่าเพื่อหาโฟมล้างหน้าไอ้ชัย
อ่า
สักพัก <laughs> มันโดนจับ
อ่า
เขาเรียกจับกังจับกัง
มึงก็พูดหน่อยสิตำรวจจับไอ้
ลงจากที่ล้างบะหมี่อะ
ตำรวจจับไอ้กังก็เลยไปจับกังแค่นั้นแหละ
กังกลายเป็นเออ
ไอ้เหี้ยทำไมเรื่องของมึงไม่เหมือนของกูเลยวะ
เรื่องของกู
ตรงเยาวราชอ่ะมันมีร้านก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมไอ้ร้านที่มึงจะไปเนี่ย
เฮ้ย
เขาก็ทำบะหมี่จากเป็นก้อนๆแล้วมาตีเป็นเส้นใช่ไหม
อืม
แล้วก็วางโชว์ไว้นี่ไงว่าทำเสร็จแล้วเรียบร้อยมึงอย่าไปยุ่งนะไอ้เหี้ยเด็กตรงเด็กเสิร์ฟก็เดินมาจับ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 ไอ้เหี้ยก็บอกไอ้สักไม่ไหวแล้วมึงจับกังจังเลย
อ๋อจับกังจังเลย
เงียบปิ๊บตายเรียบร้อย
อ๋ออ้าวแอร์ดัง
แต่อ้วนได้ยินมาอีกเรื่อง
เออยังว่าอะไรกันพี่โอเคผมว่าเราไปกินบะหมี่จับกังกันดีกว่าครับ
เฮ้ยยังไงวะ
ราคาถูกอร่อยคุ้มค่า
คุ้มค่าแบบนี้ก็เหมือนกับเครื่องยนต์ Dual Jet ขนาด 1.2 ลิตรใน New Suzuki Swift ประหยัดน้ำมันมากถึง 23 กิโลเมตร แต่ยังให้พละกำลังในการขับขี่ได้สนุกเร้าใจ
หลังจากเราซอยบะหมี่จับกังเต็มที่แล้วฮะเรามาล้างคอหน่อยด้วยน้ำสมุนไพรนี่
น้ำสมุนไพรอะไรวะ
ร้านชื่อร้านนี้นี่น้ำขมน้ำขม
น้ำขม
น้ำขม น้ำขิงอยู่ฝั่งนู้นเขาบอกว่าร้านนี้กินแล้วดีต่อสุขภาพด้วย
จริงป่ะ
จริง
อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวก็ถึงแล้วในข้างหน้าตรงนี้
อ๋ออยู่ไม่ไกลจากร้านบะหมี่จับกังเหรอ
เดินมาประมาณสัก200-300 เมตรถึงแล้ว
จริงป่ะ
จริงครับผม
ไปชุ่มคอหน่อยป่ะ
ชุ่มคอ
อ๋อ
โอ้ยเน่าแล้วน่ะฟันเหลืองด้วย
อะไรเนี่ย
สมุนไพรร่างกายได้แข็งแรงเขาบอกว่าหวานเป็นลมขมเป็นยา
ดื่มนุ่มชุ่มคอด้วยสมุนไพรทั้งเปียชนิด
ก็เหมือนกับจอทัชสกรีน 8 นิ้ว ลื่นไหลสุดๆ พร้อมรองรับการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และ Bluetooth
เฮ้ยนี่อะไรวะ
นี่เป็นไงเป็นไงแจ่มไหมพี่
ดีเลย
อะไรอ่ะ
เลย
ผมพาพวกพี่มาที่ร้านชาก้าอาลีนี่ดูซี่โครงนี่ แน่นๆ
ยักษ์เลยอ่ะ
เทกันเลย
อร่อยเนื้อแน่น
แน่นๆแบบนี้ก็เหมือนกับแพลตฟอร์ม Heartect ใน New Suzuki Swift แข็งแกร่งทนทาน
นี่ถึงแล้วนี่ร้านนี้เลย
ร้านอะไรวะ
กาแฟภูทร
ข้างถนนอย่างนี้เลย
ข้างถนนเลย
เฮ้ยกูลืมแมสมาว่ะ ห้อยอยู่ที่คอไง
ว้ายว้าย เข้มข้นกลมกล่อมดื่มที่ตาสว่างเลย
สว่างกว่าด้วยไฟหน้า LED โปรเจคเตอร์ปรับระดับสูงต่ำได้มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light โดดเด่นสะดุดตา
เฮ้ยไปแล้วเลยไม่จ่ายเลยเพจถามนี่แม่งเลย
พากูมากินอะไรเนี่ย
อาหารเพื่อสุขภาพนี่ของดีๆทั้งนั้นนี่ดูนี่แครอทกินโชว์ นี่แข็งแรงเลยไหม
ไม่อร่อย
อร่อย
เฮ้ยดี
อร่อยดีต่อสุขภาพสบายท้องควบคุมน้ำหนักด้วย
ก็เหมือนกับ Cruise Control ใน New Suzuki Swift ควบคุมง่ายด้วยปลายนิ้ว ตั้งค่าความเร็วได้ตามใจคุณ
อิ่มแล้วพี่เบิร์ตเช็คบิลไปกันต่อดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิมึงดูดิ จานใบนี้มันช่างใหญ่แล้วเงางามซะเหลือเกิน
ไอ้เหี้ยเหรอ จะขายของเยอะเหรอ
ไม่ขายกูแค่บอกว่าจานใบนี้มันช่างใหญ่แล้วเงางาม
จานก็ขายของได้เหรอ
ไม่ได้ขายกูแค่บอกว่าจานใบนี้มันช่างใหญ่และเงางามซะเหลือเกิน
ไม่ต่างกับล้ออลูมิเนียมอลลอย ปัดเงาใหม่ขนาด 16 นิ้ว เสริมลุคสปอร์ตให้โดดเด่นสะดุดตาบนท้องถนน
ไปอิ่มละเออ
ไม่ขายท่อต่อไหม
ไม่ต้องขายแล้ว
กระจกข้างเอาไหม
กระจกไม่เอาแล้วไกลเหลือเกินเสร็จแล้วไปกลับไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพจผ่ามด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
สับกระดิ่งสโมกกิ้งพันลำซึ่งหนึ่งตัว
นี่